สวัสดีค่ะ มาเที่ยวกันอยู่ที่เขาพระตำหนักนะคะ ที่นี่จะเป็นที่ที่มีแบบร้านอาหารแล้วก็คาเฟ่แบบสวยๆของพัทยานะคะ เยอะเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่า นี่ก่อนจะเข้าร้าน อันนี้จะเป็นลานจอดรถของ3 Mermaid นะคะ3 Mermaid ก็จะอยู่บนเขาพระตำหนักมีร้านอาหารแบบสวยๆเยอะเลยนะ ตรงนู้นก็เป็น The Sky Gallery Chocolate Factory นะคะ แล้วก็ นี่เลย เดี๋ยวเราจะ ไปดูด้านในกัน ร้าน เปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มนะคะ ถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี่ก็จะเปิด 9 โมงครึ่งถึง 5 ทุ่มค่ะ เข้ามา หน้าร้านก็สวยแล้วนะ ที่นี่ไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้านะคะ แล้วก็ห้ามนำอาหารทะเลและเครื่องดื่มจากภายนอกมากินนะคะ นี้เป็นเวลา เปิดปิดของที่นี่นะคะ แล้วก็ใครเข้ามาจะมี โซนให้เลือก2โซนนะคะ มีทั้งแบบ เป็น outdoor แล้วก็ indoor ค่ะ มีห้องแอร์ก็มี บรรยากาศดีมาก วันนี้ก็ครึมๆนะคะ วิวทะเล บรรยากาศดีสุดๆเลย มีโซนข้างในสวยนะ เดี๋ยวเราจะไป เดิน หาที่นั่งกันก่อน นี่ตรงนี้จะเป็นโซนแบบห้องแอร์นะคะ สวยมาก ทางร้านก็จะมีที่นั่งแบบยอด ฮิตที่คนมาแล้วก็จะต้องนั่งก็จะเป็นแบบ รังนกนะคะ ตอนกลางคืนก็จะมีดนตรีสดที่นี่ด้วย เดี๋ยวดูหาที่นั่งกันก่อนนะ วันนี้ไม่มีคนนั่งข้างนอกเพราะว่า ฝนจะปล่อยๆนะคะ ตรงข้างล่างก็จะมีแบบเป็น ชายหาดแล้วก็สามารถไปเดินได้ เป็นชายหาด แบบส่วนตัวนะคะ บรรยากาศดีมาก ไปนั่งข้างบนไหม
นั่งกันไอ้ทมๆเนี่ยนะ
วันนี้มากับพี่สาวด้วยจากช่องลำยองสตอรี่ อะ เดี๋ยวกำลังเดินหาที่นั่งกันนะคะ วันนี้ก็จะแบบมาแบบครึ้มๆฝนเหมือนฝนจะตกนะ ตรงนี้ได้ไหม จะนั่งแบบเป็น ข้างในกระเช้ากัน ร้านน่ารักมาก
วันนี้นะคะ สั่งสปาเกตตี้เบคอนพริกเผาค่ะ น่ากินมาก
ชิมสิ รสชาติเป็นยังไง
ของโปรดอยู่แล้วอร่อย
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
จานนี้กี่บาท
249 บาท
จานนี้249นะคะ เบคอนเยอะเลย จานใหญ่นะคะ
อร่อยมาก
อร่อยด้วย อาหารที่สั่งมาแล้วกันแล้วนะคะวันนี้ก็ ข้าวมาแล้วเลยไม่ได้สั่งเยอะเท่าไหร่ สั่ง